สวัสดีครับผมพอดีมีคำถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับการใช้วัสดุปูนทางการเกษตร ซึ่งอันที่จริงคลิปเกี่ยวกับการใช้วัสดุปูนทางการเกษตรเนี่ย โดยเฉพาะปูนมาร์ลปูนโดโลไมต์ปูนขาวเนี่ยผมก็เคยทำออกไปหลายคลิปวิดีโอนะครับแต่บางท่านอาจจะหาไม่เจอ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายเสริมให้เป็นแนวทางนะครับประดับความรู้ก็แล้วกันคำถามที่ว่าปูนในทางเกษตร อย่างเช่นปูนมาร์ลปูนโดโลไมต์ปูนขาวสรุปมาทั้ง3อย่างเลยนะครับ มันฆ่าเชื้อได้หรือไม่ อันนี้หลายคนก็อาจจะเคยอ่านเจอในบทความที่เขาเขียนไว้นะครับว่าปูนฆ่าเชื้อแบบนั้นแบบนี้และคำถามที่2มันทำให้พืชโตไวไม่มีโรคแมลงรบกวนได้ยังไงอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมใช้มานะครับผมถึงมีข้อมูลจากประสบการณ์จริงมาเล่าให้ฟังก่อนอื่นเรามาแยกย่อยก่อนปูนที่ใช้ในทางการเกษตรมันจะมีหลักๆอยู่3อย่างก็คือพวกปูนมาร์ลโดโลไมต์ปูนขาวปูนมาร์ลก็คือหินปูนที่ผุกร่อนตามธรรมชาตินะครับมันจะเกิดการสลายตัวเป็นก้อนเล็กๆส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ตามบริเวณภูเขาหินปูนนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีพบได้ในแถบลพบุรีสระบุรีประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่ชั้นใต้ดิน ก็เหมือนกับดินสอพองที่ผมเคยทำคลิปออกไปนะครับเป็นปูนมาร์ลหรือดินมาร์ลองค์ประกอบส่วนใหญ่จะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตและดินนะครับก็คือมีแคลเซียมนี่ก็คือวัสดุปูนที่ใช้ในทางการเกษตรมีคุณสมบัติเป็นด่างนะครับแต่ความเป็นด่างเนี่ยมันยังอ่อนกว่าโดโลไมต์และปูนขาวก็คือเป็นด่างนิดหน่อยคุณสมบัติหลักก็คือช่วยลดความเป็นกรดของดินอย่างที่2คือปูนโดโลไมต์โดโลไมต์ก็คือปูนชนิดหนึ่งเหมือนกันมันจะมีส่วนประกอบของแคลเซียมและก็แมกนีเซียมนะครับมีคุณสมบัติเป็นด่างเหมือนกันช่วยลดความเป็นกรดของดินเหมือนกันนะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไป ส่วนปูนขาวนะครับเป็นวัสดุที่ได้จากการเผาหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตเขาจะเผาด้วยความร้อนสูงจนกลายเป็นปูนสุกแคลเซียมออกไซด์นะครับเมื่อเย็นตัวลงเนี่ยก็จะพรมน้ำให้ชุ่มปูนสุกจะทำปฏิกิริยากับน้ำก็ได้เป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับส่วนที่เป็นผงแห้งนี่แหละที่เราเรียกว่าปูนขาวปูนทั้ง3ชนิดนี้มีลักษณะเป็นผงสีขาวปูนขาวเนี่ยจะขาวจัดเลย ความเป็นด่างของปูนทั้ง3ชนิดนี้นะปูนขาวจะมีความเป็นด่างมากที่สุดนะครับรองลงมาก็คือปูนโดโลไมต์รองลงมาอีกก็คือปูนมาร์ลทั้ง3ชนิดนี้มีคุณสมบัติเดียวกันก็คือมีความเป็นด่างจะช่วยลดความเป็นกรดของดินใช้ในกรณีที่ดินเราเป็นกรดนะครับแต่ที่สวนผมเนี่ยก็ใช้ประจำนะหากมีคำถามว่าปูนขาวปูนมาร์ลหรือปูนโดโลไมต์เนี่ยมันฆ่าเชื้อได้จริงไหมฆ่าเชื้อได้จริงครับแต่ในทางอ้อมนะก็คือในสภาวะทั่วไปในสภาพดินทั่วไปเนี่ย มันจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กครับที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็คือพวกจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียมันมี2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มสร้างสรรค์กลุ่มที่2คือกลุ่มก่อโรคครับกลุ่มก่อโรคเนี่ยมันจะอยู่ได้ในสภาวะดินที่มีความเป็นกรดโดยเฉพาะค่า pH ต่ำๆมันจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียกลุ่มก่อโรคเพราะฉะนั้นเราปลูกอะไรลงไปเนี่ยมันถึงเกิดปัญหาโรคพืชตามมาและที่สำคัญในสภาวะดินกรดหรือดินด่างสูงเกินไปเนี่ยมันจะไปบล็อกธาตุอาหารหลายอย่างครับและทำให้ธาตุอาหารบางตัวเนี่ยโดยเฉพาะเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยมันถูกปลดปล่อยออกมามากลองนึกภาพเราบีบน้ำมะนาวใส่เหล็กนะครับ ใส่เหล็กที่เป็นสนิมเนี่ยมันจะละลายตัวออกมาไวมากนั่นแหละดินกรดก็เหมือนกันครับดินกรดก็คือดินเปรี้ยวนั่นเองถ้าดินเป็นกรดสูงธาตุอาหารบางตัว โดยเฉพาะจุลธาตุเหล็กอลูมิเนียมเมื่อละลายออกมาเยอะมันจะส่งผลเสียต่อรากพืชและที่สำคัญมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียกลุ่มก่อโรคนะครับปลูกอะไรในดินกรดแล้วมันถึงต้นแคละแกลนบางทีก็เกิดปัญหาใบเหลืองรากเน่าโคนเน่าประมาณนี้ธาตุอาหารบางตัวละลายออกมาสูงละลายออกมาเยอะธาตุอาหารบางตัวก็ถูกบล็อกอีกเพราะฉะนั้นค่า pH ที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์หรือต้นไม้พืชผักทุกอย่างที่เราปลูกเนี่ยเขาจึงระบุไว้ว่ามันต้องมีค่าอยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 ก็คือมีความเป็นกรดอ่อนๆครับเพราะฉะนั้นเขาจึงนำวัสดุปูนเนี่ยที่มีความเป็นด่างเนี่ยมาปรับปรุงดินเปรี้ยวนะครับส่วนใหญ่การใช้ก็มี 3 อย่างครับก็คือ 1ละเอามารองหลุมปลูกที่ผมใช้จะเอามารองหลุม 1 กำมือเพราะว่าดินบางส่วนในสวนผมเนี่ยมันจะเป็นดินที่มี แร่หินนะครับแร่เหล็กแน่นอนว่าถ้าดินเป็นกรดมันย่อมส่งผลให้พวกเหล็กอลูมิเนียมละลายออกมาเยอะผมก็เลยใช้ปูนขาวเนี่ยเป็นส่วนผสมในการรองพื้นหลุมก่อนปลูกนะครับ อย่างที่ 2 ที่ผมใช้ก็คือใช้หว่านรอบโคนต้นอันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะทำหน้าฝนนะครับเพราะว่ามันต้องใช้น้ำฝนในการละลายตัวถ้าเราหว่านลงไปเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ต้องมีสปริงเกอร์น้ำด้วยนะครับส่วนใหญ่จะใช้หน้าฝนหรือไม่ก็ช่วงเตรียมแปลงเนี่ยเอาไปหว่านเลยแล้วก็ไถกลบไถให้มันคลุกเคล้าเข้ากันดีนะประมาณนี้นะครับอย่างที่ 3 ที่ผมใช้ก็คือนำไปหว่านลงบ่อเลี้ยงปลาหว่านลงอ่างเลี้ยงปลาเพื่ออะไรเพื่อปรับสภาพน้ำครับถ้าน้ำเป็นกรดสูงเกินไปสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อยู่ในน้ำก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ก็คือมันอยู่แบบไม่มีความสุขค่า pH ของน้ำของดินมีความสำคัญครับน้ำเนี่ยในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันต้องมีความเป็นด่างนิดนึง ประมาณ 7-9 ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้วัสดุปูนโดยเฉพาะปูนขาวเนี่ยมันถูกผมไปเอามาหว่านทำให้น้ำใสด้วยทำให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดในน้ำเจริญเติบโตได้ดีครับก็เหมือนเราหว่านลงดินนั่นแหละด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้การใช้วัสดุปูนเพื่อปรับความเป็นกรดของดินให้อยู่ในค่า pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 มันจะเหมาะสมในการเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียกลุ่มสร้างสรรค์นะครับมันจะไปทำลายจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียกลุ่มก่อโรคเองด้วยเหตุนี้การใช้วัสดุปูนในทางการเกษตรเนี่ยเขาถึงบอกว่ามันสามารถฆ่าเชื้อได้ทางอ้อมนะครับอันนี้คือทางอ้อมนะไม่ใช่ว่าหว่านลงไปแล้วจะไปฆ่าเชื้อเลยก็คือไปปรับสภาพดินตรงนั้นปรับสภาพน้ำเนี่ยให้เป็นสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตในการเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียกลุ่มสร้างสรรค์นั่นเองถ้ามีกลุ่มดีเยอะๆมันจะไปขับไล่กลุ่มที่ไม่ดีออกประมาณนี้นะครับมันก็ไปช่วยบำรุงพืชผักของเราให้มีการเจริญเติบโตที่ดีโดยเฉพาะธาตุอาหารที่มีในวัสดุปูนเนี่ยก็คือหลักๆเลยก็จะมีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับมันจะทำให้พืชของเราเนี่ยแข็งแรงมีใบเขียวใบใหญ่มีใบหนาโรคแมลงต่างๆก็มารบกวนน้อยนะครับไม่ได้บอกว่าไม่มารบกวนเลยการใช้วัสดุปูนมันเป็นการแก้ปัญหาทางอ้อมนะครับและยั่งยืนและที่สำคัญมันปลอดภัยปลอดสารด้วยผมใช้มาหลายปีครับพืชผักในสวนเนี่ยมันถึงเจริญเติบโตได้ดีไม่ได้บอกว่าไม่มีแมลงมารบกวนไม่ได้บอกว่าไม่มีโรคแต่มันจะค่อยๆปรับสภาวะของดินของน้ำของเราเนี่ยให้เป็นสภาวะที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืช และสิ่งมีชีวิตทั้งในดินและในน้ำนั่นเองครับ สรุปก็คือปูนขาวฆ่าเชื้อได้หรือไม่ฆ่าเชื้อได้ครับ แต่ฆ่าเชื้อในทางอ้อม อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือไปช่วยปรับสภาพดินของเราปรับสภาพน้ำของเรา ให้เหมาะสมในการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรีย กลุ่มสร้างสรรค์ มันจะขับไล่กลุ่มไม่ดีออกไปเอง และที่สำคัญหากเราปรับดินปลูกของเราให้มีค่า pH อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 ธาตุอาหารทุกชนิดที่มีอยู่ในดิน สามารถปลดปล่อยออกมาให้เกิดประโยชน์กับพืชของเราได้มากที่สุดครับ 100% เลยทีเดียว มันถึงทำให้พืชโตไว ไม่มีโรค และไม่ค่อยมีแมลงรบกวนนั่นเอง ปลอดภัย ปลอดสาร พืชผักงามโตไว แถมราคาก็ไม่แพงเกินไปนะครับ ก็ลองใช้ดู ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับผม